มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันได้ลาบบักจองมื้อนี้พี่น้อง ลาบบักจองมาสู่พี่น้องกินคือเก่า แกงเป็ดใส่อันบักฟักพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคน สบายด
มันีกินก่อนนะ
พี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
โอ้ยถุงยางยัง
มาพี่น้องมา ได้ลาบบักจองครับอัน แกงบักฟักใส่เป็ดพี่น้อง พี่ขาวพี่หนักเนี่ย
จะไปใช้นั่นน่ะ
มาพี่น้องมามาทุกคนทุกคนอ่ะ
ลาบบักจอง
กินนี่ก็ไปเวียกไปงานพี่น้องเลยหาเฮ็ดงานคือเก่า ถ่ายคลิปเสียก่อนมื้อ
ชิมบ่
ข้าวเช้านำกันเด้อในประเทศทั้งต่างประเทศพี่น้อง
โอ้ <coughs> แกงเป็ดบ่
แกงเป็ด
อ๋อเป็ด แกงเป็ดแกงเป็ด
หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ผมเป็ดเชียวผักพี่น้อง แซ่บพี่น้อง โอ้ผักอีก
ยังสองหมาอยู่กกเดียว ก็จะมาเจอแต่นั้น ไปเมาหมดบ่ขายหมด บ่ใหญ่เลยนะมันโพ เราเตรียมมาซื้อใช่ เขาก็ตาดีเนาะ มันก็ตีบ่เห็น
เนี่ย
มันผักเนาะ
เราก็บ่เห็นว่ะ
อืมอืม พวกปิว
นะ ก็เล่นอยู่บ่
อืม
โอ้ผักดิ แซ่บเนาะ ดี
อืม
พอดีแซ่บ
อืม
ลาบจองพี่น้องโอ้ แซ่บอีหลี คักคักคัก จองเกิดอยู่บ่ภาคเหนือเพิ่นบอกจองเนาะ ปากเซมีบ่บอกจอง
อยู่ใต้คุณ
หึ
อยู่ใต้
ใต้บ่
อืม
เรามาแต่เหนือ
อืม เอา
ภาคเหนือมีบ่จอก
ไว้ใช้ผู้นะ มีเนี่ยผู้ มันสูง สูงนี้เขาขึ้น เสาไฟฟ้ามามาต่ำมันต่ำ
มึงอะ
อืม
สามเมตร
คือวงยางนะเบิ่งวงยางนะ
สามเมตร
อืม จำนะ
ความสูงนะนี่ก็ลงคลิป
เสาไฟมันหอดบ่เสาบ่หอดเลยเสาเสาไฟ
เป็นในคลิปเขานะ สามเมตรเขาขืนกุ๊กนิดหน่อยนึง สูง
ก็บ่น้อยเหมือนคือกงยางแหละตลอด
กุ๊กนิดหน่อยสูง ลูกมาคิง
ขึ้นไปสั้น คือเข็มขายขึ้นน้ำบ่ย่านเนาะขึ้น เขาบ่ได้ใช้เขา เก่งนี่เขาขึ้น
ยังสั่นอาอาลง คลิป
คือ
สั่นลงไปต่อเก็บมัน คือผ่าต่างปูเนาะ เป็นเขาสั่นลง
เขาได้ที่หาสอบนะ ไปตรงนา
สั่นลงไปต่อ
ไปโลละเท่าแขน
เก็บหยาไปต่อนะ
โลละสองสามแสนเขามาขาย เขามาขายต่อแพง เขาไปเป็นเทศปุ่นนะเขาจะลงมา ไปหาหมา เดี๋ยวเมื่อไซ ต้องลงมา ม่วนมันขึ้นภู มันของป่าลาย ย้ำหน่อใหม่กับเบ้าเว้ย อันเกิน คือน้ำเตี้ยน หน่อใหม่ มันจะน้อยนั่นไง พอละเม็ดละเม็ด ประมาณ หัวไผ่อะไร
โอ้ถูกครับเนี่ย อืม เรื่อง พี่น้องลาบกจอง โอ้แซ่บ ครับ
ใช่ป่ะหลายๆน่ะแสง
มันก็บ่ขาว ทีมชาติเรียนเจ้าค่อยทาจะเพื่อเฮ็ดไปซื้อมันก็ เออสาม เอ้ยมันมาก็ยากค่ะ อืม อย่างนั้น มันแห้งกันน้อยให้กันโผ แล้วว่าทีมนี่มันอย่างแม่จะซื้อมากับพี่สาวก็กันที่สตีฟที่ ตัวเราเราเชื่อ เอาแหละน้องแข่งมันฮ้อนแต่ละหนึ่ง ไม่คือไปแต่เศร้าลูกฝนตกแล้วนี่
ตัวของท่านวานเขา
หึ
ตัว
ดอกแค่หน้าล่ะ กูจะเพชรหน้าหมด
เอามันไปโบกด้วย
อืม
เอามันแล้วของกันบ่ ไม่ไปไปโบกแล้ว
ใช่
เรื่องนี้ ไอ้ด่ามันเห็นนะ ตัวคือไหนมันตัว ในวันหาร้อน ว่าเกิดแต่เทไปเพิ่มบ่เห็นจะบ่ มันกลางมันกลาง เอาสำหรับคลิปนี้มันน้องเขาจะลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอมาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง